สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo อีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะไปกันที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ ก็ปูจะพาทุกคนนะคะ ไปชมที่พักที่ไหนนะ เดี๋ยวติดตามกันนะ
คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาชมร้านเปิดใหม่
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟเหลียงซานนะ อยู่ที่ประเทศจีนอ่ะไม่ใช่เขาค้อนี่เองค่ะ เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะคะ ทุกคนก็บรรยากาศจีนๆนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกับร้านตักมอนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศกันนะคือแบบว่า บอกเลย ทางขึ้นคือขออนุญาตถอดแมสทางขึ้นคือทรหดมาก ถ้าเกิดว่าใครนะ มาเนี่ยแนะนำให้เป็นแบบพวกรถโฟร์วีลรถกระบะอะไรพวกนี้ที่มันแบบความแรงนะ ไม่งั้น ไม่ไหวนะ ทุกคน
ร้านเหลียงซานอยู่บนถนนเส้นหลักเลยนะคะ หาไม่ยากเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆ ทีนี้นะคะใครที่นำรถที่ไม่ใช่รถแบบ โฟร์วีล หรือรถกระบะแรงๆนะก็ไม่เป็นไร ทางร้านก็มีบริการค่ะ มีบริการรับส่งถึงสองคันเลยนะ แต่เดี๋ยวปูจะมีให้ชมท้ายคลิปนะ วันนี้ปูมาเป็นวันแรกนะคะ เป็นวันเปิดร้านเลย ก็อะไรอะไรอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ประมาณ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละค่ะ ก็รีบเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากกับแฟนๆเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านเปิดใหม่เหลียงซานนะคะ ที่เขาค้อนั่นเอง วันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากพี่เจ้าของร้านใจดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำนิดนึงค่ะ พี่ชื่อ
พี่แดงพี่แดงครับ
พี่แดงพี่แดงนี่สาขาที่เท่าไหร่แล้วคะพี่
ครับผม สาสาขาสามครับ
ที่แรกมีตักมออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูได้ยิน
มีลงเตี้ยมีตักมอแล้วก็นี่หลับเหลียงซานครับ
โอ้โหทำนานไหมคะพี่ เพราะว่าบรรยากาศขึ้นมานี่แบบว้าวมากเลยอะ
ประมาณห้าหกเดือนนะครับเริ่มทำมา
ห้าหกเดือนทุกคน
ครับ
<laughs> ค่ะ แนะนำเลยค่ะ พี่เครื่องดื่มที่นะคะ มีแบบมีอะไรบ้างที่ควรลอง
มีหลายหลายตัวนะ signature ครับก็ต้องต้องถามลูกชายเขาจะเชี่ยวชาญผมไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเราเข้าไป
ข้างในครับ
อาหารอาหารอาหาร
ชมด้านในกันนะ
ครับ
อาหาร
คะ
ครับ
อาหารอาหาร
อาหารมีไหมคะพี่
เป็นแบบไหน
อาหารยังเดี๋ยวตามมาทีหลังครับกำลังเซตเรื่องเมนูอยู่ครับ
อ๋อ มีมีมีเดี๋ยวได้ติดตามกันนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศภูเขายังไม่พอนะคะ ที่นี่ยังมีน้ำตกให้ชมอีกด้วยนะ โอ้โห อะไรจะบรรยากาศดีปานนี้ รถบริการของทางร้านค่ะ โอ้โห นอกจากร้านจะใหม่ไม่พอนะ รถยังใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนชมนะคะ นี่ป้ายแดงเลย นี่คือทางขึ้นลงของทางร้านนะคะ ก็โหดเหมือนกันนะใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ